<coughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการปอกทุเรียนนะครับ วิธีการปอกทุเรียนนะครับ ก็คือเราต้องดูพูครับว่าเขาเป็นแนวแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าจะมีเป็นพูพูอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เริ่มจากการ เราดูพูนะครับ เราเซาะลงไปเลยครับผม เซาะลงแนวยาวเลยนะครับ จนถึงสุดเลย แล้วก็เว้นก้านต่อไปนะครับ มันเหมือนเดิมครับ ก็ดูแนวพูของทุเรียนนะครับ จะได้เป็น เดี๋ยวผมออกมาให้ดูหนึ่งพูนะครับ ตอนนี้แกะไปแล้วประมาณ 5-6 ลูกนะครับ เหนื่อยเลย ก็เลยมาสอนวิธีปอกทุเรียนสำหรับคนที่อยากปอกทุเรียนกินเองนะครับ เราก็ได้มาแล้วครับหนึ่งพูแบบนี้ ตัดออกไปเลยพอขาวๆอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะทำให้ทุเรียนเราติดเปลือกนะครับ เราจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ
เอานี่เอาใส่ตรงนี้ลูก พี่เฟย์เอาใส่นี่ลูก
เซาะร่องตรงกลางเลย
เอาใส่ตรงนี้
กรีดแนวยาวมากเลยครับ ทุเรียนที่เราจะได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยครับ อันนี้มันจะช้ำหน่อย
พี่เฟย์
เป็นเม็ดของเขาครับผม จะไม่ใช่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปอกไปเหมือนแบบเดียวกันเลย ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ลองค่อยๆปอกดูครับ ลูกแรกอาจจะยากนิดนึง ผมเพิ่งปอกได้3 วันครับ ขาวๆนี่ตัดออกเลย เพื่อไม่ให้มันติดเปลือกทุเรียนนะครับ เวลาเราผ่าเลาะตรงกลางเลาะตรงกลางอ่ะมันจะได้ออกง่าย
เนี่ยกลัวผ่าตรงเนื้อช้ำๆมันด้วย ผ่าออกเลยมันไม่สวยอะ
มันออกอยู่แล้วตรงนี้ มันช้ำแค่เปลือกเฉยๆ ไม่เป็นไร ไม่ยากครับ นิดเดียว ได้แล้วทุเรียนสวยๆ จะหมดลูกแล้ว
โอเค โอ้ย
ที่สำคัญมีดต้องคมนะครับ ต้องเข้าด้วย ไม่ยากครับ ใครอยากฝึกปอกฝึกได้เลย สวยๆ นะครับ ก็ขานี่ตัดทิ้งได้เลย ก็ประมาณนี้ครับผม ปอกทุเรียนไม่มีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่ครับ แค่ใช้ความฝึกฝนนิดนึง แล้วก็เก่งเอง ตอนแรกผมก็คิดว่า โอ้ย เขาปอก ทำไมปอกง่ายจัง เรามาฝึกปอกครั้งแรก ยากชิบหาย ฝึกไปมามันก็ชำนาญครับ ก็ไวเอง มันก็สนุกเองครับ ปอกทุเรียนไม่ยาก อย่าทำแบบผมครับ ต้องวางปอกดีกว่า อย่าใส่มือปอกมันทำเลยอันตราย หมดแล้วครับ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ประมาณนี้ ลงแบบเรียวๆ เลย ไม่ต้องตัดต่อ ครับผม ก็ประมาณนี้ นี่ผมแกะอยู่ที่ห้องครับ เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ